สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ หมู่บ้านป่าจู้นะครับ หมู่สี่ตำบลมะขามหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ อ่าข้างหลังผมนี้ ไป ดอยอินทนนท์ฮะไปทะลุที่ออกที่ ตรง ใกล้ๆกับแม่น้ำขานนะ ตรงนั้นแยกจอมทองของเช่นนี้นะ ส่วน ถ้าตรงนี้ ขึ้นไป ก็จะเข้าเมืองก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรไม่ถึงสามสิบอ่ะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสนามบินเชียงใหม่ถึงแยกแอร์พอร์ตนะครับ ก็ตรงนี้ไปทะลุหลังธกสเป็นเส้นเลี่ยงเมือง สันป่าตองนะฮะเส้นเลี่ยงอำเภอสันป่าตอง ก็ตรงหน้าผมนี้คือ มีที่ดินจำนวน ห้าไร่กว่า ก็ เพื่อนเขาจะขาย ราคาเจ็ดล้านก็ต่อรองกันได้อยู่ หน้ากว้างนี่กว้างมากเลยนะครับ เอาทำเป็นบ้านจัดสรรเป็นที่จัดสรรได้เลยนะฮะ ก็ ทะลุไปถึงบ้านกวนอาจจะทำถนนด้านข้างๆนั้นนะฮะ ด้านข้างๆเป็นถนนเข้าไปได้ อ่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งตรงข้ามนะฮะ คือตรงถนนด้านในนะฮะมันจะเป็นถนนสายขึ้นเชียงใหม่ ก็รอโครงการเขาอยู่แต่ว่าตรงต้นมะขามต้นโน้นเลี้ยวเข้ามาทางข้างในนี้ได้นะฮะ ก็จะเป็นถนนที่เข้าไปสู่ที่แปลงข้างในที่แปลงนี้นะฮะ ที่แปลงนี้มีทั้งหมด หนึ่งงานสี่สิบสี่ตารางวา ก็ต้องการขายเหมือนกัน ในราคา เจ็ดแปดแสน แต่ผมมีโครงการใหม่ก็คืออาจจะ สร้างเป็นบ้าน ขาย แบ่งออกมาสักสองสามแปลงน้ำคลองจากแม่แตงนะฮะ มีน้ำตลอดปี ช่วงนี้เขาก็หยุดปล่อยน้ำลงมาบ้าง เพราะมันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งแล้วตอนนี้ ที่แปลงนี้นะครับ ผมอาจจะทำ บ้านเดี๋ยวจะเอาแบบบ้านให้ดู แล้วก็ แยกเป็นสัก สองสามแปลงแปลงละห้าหกสิบตารางวา หรือไม่ก็ถ้าร้อยสี่สิบก็เจ็ดสิบตารางวาสองแปลงอ่า ก็ทำขาย ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด เก้า นะครับติดต่อมาได้ผมอาจารย์หนุ่ยนะครับ ตรงนี้ เป็นถนนเนี่ยที่ผมบอกว่าจะต่อไปถึงบ้านกวนคือข้ามไปฝั่งเส้นโน้น ก็มีโครงการของอบต.จะทำถนน เข้าไปในหมู่บ้านจากตรงนี้ก็ประมาณร้อยเมตรนะฮะที่เห็นท้ายๆนั่นสวนสุดท้ายนั่นก็เป็นภายในหมู่บ้านละ ที่แปลงนี้ก็คือที่ว่าจะขายหรือ อาจจะสร้างเป็นบ้านขายนะฮะ ตรงนี้เป็นลำเหมือง แล้วก็ ตรงนี้เป็นหนองผมจะทำเป็นบ่อปลานะครับ ก็ไม่รู้จะว่าจะทำเป็น fishing park หรือว่าทำบ่อปลา เพื่อจะ ทำเป็นเลี้ยงปลาขายก็มีสองอย่างคิดดูก่อน ตรงนี้เป็นโครงการของผมนะครับ ก็ จะทำเป็น ไม่บ้านเช่าก็โฮมสเตย์หรือไม่ก็ รีสอร์ท บวกกับ fishing park นะฮะอาจจะมี อบซาวน่า มีร้านอาหาร แล้วก็ นี่ตอนเช้าดื่มกาแฟตอนเย็นดื่มเหล้าได้ <laughs> ก็โอเคนะมาดูกัน ก็ปีหน้าจะขึ้นโครงการ ถ้าท่านสนใจจะซื้อที่แปลงนั้นก็ มาเลยหรือจะทอรอซื้อตอนผมสร้างเป็นบ้านขาย โอเคนะครับ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ